ทุกคนวันนี้จะพามาทานบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบนะครับ แล้วก็ข้าวมันไก่กรอบข้าวมันไก่ย่างนะครับ ร้านนี้อยู่ในซอยเพชรเกษม 79 นะครับ ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ แล้วให้ปริมาณบะหมี่เยอะด้วย ไม่เชื่อลองดูในแต่ละชามของเขาที่เขาทำนะครับ แล้วใส่เกี๊ยวมาแบบนี้เลย ร้านนี้ดีและเด็ดต้องลองตามมาดูนะครับ มีทั้งหมูแดงหั่นแบบนี้เลยฉ่ำๆน่ารับประทานมาก แล้วเขามีทั้งข้าวมันไก่ตอนข้าวมันไก่ย่างด้วยนะครับ อันนี้ผมขอสั่งเป็นข้าวมันไก่ย่างกับข้าวหมูกรอบนะฮะ แล้วดูหมูกรอบ หน้าตาน่ารับประทาน หั่นมาแบบนี้อยากให้เพื่อนๆได้ยินเสียงจริงๆเลยนะครับ ร้านนี้ครับบะหมี่เคนโกะอยู่ในเพชรเกษม 79 นะครับ ขออนุญาตราดน้ำหมูแดงของเราเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันที่โต๊ะ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง หมูกรอบดีนะครับ คือกรอบเลย แล้วร้านเขาคนเยอะนะครับ บอกก่อนเลยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยรอต่อแถวกันเยอะมาก นี่ฮะ หมูแดงก็คือดี แต่ที่ผมชอบที่สุดผมบอกเลยคือเกี๊ยว ต้องสั่งเป็นเกี๊ยวน้ำเพิ่มมาครับ ปรุงในสไตล์ของเราก่อนเลยนะครับพริกน้ำตาลน้ำส้ม คลุกๆกันไป คือเส้นอะดีเด็ด นุ่มเด้ง อร่อยเลย เคี้ยวมันมากนะฮะ แต่ผมชอบยังยืนยันคำเดิมคือเกี๊ยวนะ เกี๊ยวน้ำใครลองทานแล้วบอกผมว่าไม่อร่อยมั่งไม่เชื่อ ผมว่าอร่อยอาจจะออกหวานไปนิดแต่คือดีจริงๆ ผมชอบสั่งกลับบ้านด้วยนะครับ แล้วลองมาชิมข้าวมันหมูกรอบกันบ้าง น้ำจิ้มเขาดีนะ แล้วเจอกับข้าวมันเขาหุงมาดีอ่ะกับหมูกรอบคือจบเลยนะฮะ อร่อยครับลงตัวดี แล้วลองมาทานข้าวมันไก่ย่างอีกสักหน่อยหนึ่ง หน้าตาก็น่ารับประทานนะฮะย่างมาสีสันสวยเลย ดีครับร้านเขาเปิดตั้งแต่ 6:30 นะครับ ถึงบ่ายโมงลองไปดูกันได้นะครับ ขอบคุณครับผม